กล่องมันขนาดเล็กมากนะครับ ขนาดมันก็อยู่ที่7เซนติเมตรนะครับ วันนี้ด้านนี้ก็อยู่ที่7เซนติเมตร มาดูด้านข้างกัน ด้านนี้ก็ประมาณ1เซนครึ่งนะครับ ด้านหน้าของกล่องนะครับ ก็เขียนบอกไว้เลยนะครับ เป็น Lightning to Headphone Jack เป็นอะแดปเตอร์ มีโลโก้ของ Apple มีรูปของสินค้าก็เป็นลักษณะประมาณนี้ มาดูด้านนี้กันนะครับ ด้านนี้ก็จะมีหลายภาษานะครับ ก็อธิบายว่าเป็น Lightning to 3.5 mm อธิบายเป็นรายละเอียดเพิ่มเติมก็คือมี 3.5 มม ตัวนี้เข้ามา พวกนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ต้องมีสัญลักษณ์แบบนี้นะครับ เรื่องของขยะก็ต้องระวังในก่อนทิ้งด้วย แล้วก็ตัวนี้ครับสำคัญมากเวลาเราจะแกะกล่องของผลิตภัณฑ์ Apple จะมีอย่างนี้มาให้โดยไม่ต้องใช้มีดกรีดนะครับ ก็ดึงจากลูกศรสีเขียวตรงนี้ได้เลย กล่องมันขนาดเล็กมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์แปะไว้เขียนบอกเลยนะครับว่าออกแบบมาจาก Apple California นะครับ แต่ทำที่เวียดนาม ด้านนี้นะครับก็เป็นภาษาจีนทั้งหมดเลย ก็อ่านไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวไปดูด้านอื่นไปเลยนะครับ ด้านนี้นะครับก็บอกไว้เลยนะครับ ก็ใช้กับ iOS เวอร์ชัน10 ขึ้นไปก็สามารถใช้ไอตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ได้นะครับ เรามาแกะกล่องไปพร้อมกันเลยนะครับ ก็ดันตัวนี้ขึ้นนิดนึง มันเล็กมากนะครับ กล่องมันเล็กมาก ก็ดึงขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะสามารถดึงอย่างนี้ออกมาได้เลย แล้วก็จะมีตัวที่ดึงให้อุปกรณ์มันออกมาด้วยนะครับ ดึงออกมาอย่างนี้เลย มีการล็อกไว้อย่างนี้ด้วยนะครับ ข้างในกล่องก็มีเอกสาร1แผ่น 2นะครับ มีเอกสารมาให้ด้วย เอกสารที่คนไม่ค่อยอ่านเป็นคำอธิบายเขานะครับ ที่ทุกคนไม่นิยมอ่านกัน ก็มี2อย่าง อุปกรณ์ก็ล็อกมาให้เป็นกระดาษรีไซเคิลอย่างดีเลยนะครับ ล็อกไว้ให้เราอย่างดี ดึงยังไงก็ได้นะครับผมก็จะดึงประมาณนี้ นี่ครับ อุปกรณ์ของ Apple ก็มีการจัดเก็บให้พวกเราก็ประมาณนี้ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ ถ้าใครอยากรู้อะไรเท่าที่ผมมีงบประมาณผมก็จะเอามานำเสนอให้กับพวกเราได้ดูกันในคลิปถัดไปนะครับ